เปิดเรือนหอเอ้ ชุติมาฝันสลายงานแต่งล่มในวัย 55 สำหรับเอ้ ชุติมาวันนี้มาเปิดใจที่นี่ที่แรก หลังเลิกรากับแฟนเด็กแล้ว พร้อมด้วยเหตุผลที่ทนไม่ไหวเพราะพฤติกรรมเที่ยวกลางคืน และมีเรื่องผู้หญิง เก็บกระเป๋าหนีออกจากบ้านตัวเองออกไป เผยฝ่ายชายมาง้อแต่ไม่กลับ ยอมเจ็บครั้งเดียว เห็นฝ่ายชายโพสต์โสดแล้ว เข้าใจเพราะเลิกกันแล้ว แต่ยังมีความหวังดีให้เสมอ พร้อมฝากถึงอดีตแฟนเด็กทุกประเด็นในรายการคุยแซ่บโชว์ ถามว่าสภาพจิตใจตอนนี้โอเคแล้ว พี่จะบอกทุกที่เลยว่าด้วยอายุที่มันห่างกัน 31 ปี ยังไงก็ต้องมีวันนี้ ทำใจไว้นานแล้ว แต่ไม่นึกว่าจะปุ๊บปั๊บแล้วไปเลย คบกันมา 6 ปีกว่า คบตั้งแต่น้อง 18-19 คนมีแฟนต่อให้เราทำใจได้ แต่ผูกพันมา 6 ปีมันก็รู้สึกเสียใจ พี่เป็นคนขอเลิกเขาเอง เลิกมา 2 เดือนแล้วค่ะ สาเหตุที่เลิกด้วยวัยที่มันห่างกัน แล้วน้องก็ยังติดเที่ยวกลางคืน ด้วยการดื่มยันหว่าง เราไปช่วงแรกๆเราไม่ไหว เขาเที่ยวทุกคืน เราก็บอกให้เขาเพลาๆลงบ้าง ชีวิตครอบครัวมีเมียเมื่อพร้อมดีกว่า ควรจะดูแลกันบ้างไม่ใช่เอาแต่เที่ยว พอเที่ยวเสร็จก็ทำงานทำการลำบาก พี่เองต้องทำงาน วัยจะ 56 ปี ต้องตื่นมาถ่ายละคร สภาพล่องลอยไปถ่ายละครมันไม่ได้ เราเลยว่าถ้าคุณรักเราคุณต้องหยุดเที่ยวบ้าง พอเที่ยวกลางคืนก็เกิดเหตุการณ์มีผู้หญิง สาวๆบางทีก็ไว ก็ไม่ได้ใส่ใจว่ามีแฟนหรือยัง เคยจับได้เมื่อปีก่อน คนปีก่อนก็มาปีนี้อีกแล้ว คนเดิมเนี่ยแหละ มันจะเอาให้ได้ ตอนนี้ยกให้ไปแล้ว เรียบร้อยแล้วจบไปเลย ถามว่ายังโกรธไหม ไม่โกรธแล้วค่ะ เพราะเขาเด็ก เราเข้าใจเขา 2 ปีแรกที่คบกันไม่เคยมีข่าวเลย ลงรูปคู่นักข่าวเลยตาม ตอนนั้นก็รักกันหวานจริงๆ ไม่ได้สร้างภาพ ไม่ได้หิวแสง มีหนุ่มมาจีบไหม ก็มีเยอะค่ะ ตอนนี้บอกเลยว่า 29 ขึ้นไปถึง 40 ขอแค่นั้น ขอโตหน่อย คนที่เบื่อการเที่ยวแล้วเที่ยวบ้างนิดหน่อย ผู้ใหญ่ไม่เอาค่ะ แต่เขาเอาเอ้ไม่อยู่หรอก เราซน เราทำงานทำการเองไม่ได้ชอบให้ใครมาเลี้ยง ถามว่าอยากบอกอะไรน้อง ขอบคุณ 6 ปีที่ผ่านมา ผูกพันความทรงจำดีๆก็มี ความทรงจำไม่ดีก็ลืมๆไป ขอให้น้องมีอนาคตที่ดี เจอคนที่ดี ขอให้โชคดี ถามว่าถ้าวันแต่งงานเขามาเชิญ เอ้ไปร่วมงาน เอ้ก็จะยินดีค่ะ ความหวังดีความห่วงใย ยังมีความรู้สึกดีๆให้น้องตลอด ยังห่วงตลอดเวลา แต่จะทำใจ 1 ปีจะยังไม่มีแฟน ขอเรียนรู้หลายคน ขอเดท ไม่ไป ของทุกอย่างต้องใช้เวลา เราเพิ่งเจ็บ ขอรักษาตัวเองก่อน เมื่อก่อนรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง